ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา ระวัง แถวหยุด ปาชโด รุ่น 12
การที่จะทำอะไรได้ดีนั้น ต้องมาจากระเบียบวินัยก่อน
ระเบียบดี
ระเบียบดี
มีวินัย
มีวินัย
ใจซื่อสัตย์
ใจซื่อสัตย์
คือคุณสมบัติ
คือคุณสมบัติ
รปภ.
รปภ.
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ที่ รปภ.
ที่ รปภ.
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ไหว
ทำไม่ไหว
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
ปรบมือห้าครั้ง ให้ดังกว่านี้ ไหนลองปรบอีกที ให้ดังกว่านี้พวกเรา
คำปฏิญาณ รปภ. อาชีพ รปภ.
อาชีพ รปภ. มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีวินัย มีความซื่อสัตย์ มีความภูมิใจในตัวเอง
โอเค Makan nasi, makan nasi. ครับผม จัดแถว อัน หนึ่ง สอง ซ้าย อัน หนึ่ง สอง สาม อัน หนึ่ง สอง ตรงหน้า เอียง ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม
มือลง ซ้าย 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 ขวา ซ้าย ลงซ้ายหนักๆ เออ ระวัง ระวัง แถวหยุด
หนึ่ง สอง
จัดแถว ทางซ้าย เปลี่ยน มือลง ขวา ปฏิบัติ ห้ามรถด้านซ้าย ปฏิบัติ ห้ามรถด้านหน้า ปฏิบัติ ห้ามรถด้านหลัง ปฏิบัติ ห้ามรถด้านหลัง ปฏิบัติ ห้ามรถด้านซ้าย ปฏิบัติ รถด้านขวา ปฏิบัติ ด้านขวา ปฏิบัติ ไปรถด้านหลัง ปฏิบัติ ทั้งหมด เลิกแถว
คุณค่าแห่งความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอะฮซินูอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุฮซินีน จงเป็นคนดี แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักผู้ที่ประกอบคุณงามความดี เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนดี เราทำในสิ่งที่ดี เราก็อยู่ในพระเมตตาของพระองค์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดร็อบบิลอาลามีน อามีนได้มอบข้าวสารครับเป็นถุงยังชีพให้กับพนักงานผู้เข้าฝึกอบรมพนักงานรักษาความปลอดภัยในวันนี้นะครับ ในเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้
ในนราธิวาสหรือในพื้นที่3จังหวัดนั้น ผมก็ขอเชิญชวนทุกบริษัทที่ทำธุรกิจรักษาความปลอดภัยนั้น
ครับ
ร่วมมือร่วมใจ และก็พัฒนาศักยภาพพนักงานรักษาความปลอดภัย ในทุกบริษัท
ครับ
ร่วมกัน เพื่อที่จะสร้างสรรค์คุณภาพให้มันเกิดขึ้น กับคนที่จะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ เพราะการที่เขาได้รับการพัฒนาศักยภาพนั้น นอกจากเขาจะได้ไปทำหน้าที่พนักงานรักษาความปลอดภัยแล้ว
ครับ
ในชีวิตส่วนตัวเขาก็สามารถที่จะดูแลตัวเองครอบครัว และก็สร้างสังคมที่สร้างสรรค์ได้
ท่านปอสูในฐานะผู้นำ ในฐานะกรรมการผู้จัดการของบริษัทรักษาความปลอดภัยนราพัฒนาจำกัดก็ได้เชิญชวน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มาร่วมกันพัฒนาวิชาชีพรักษาความปลอดภัย แล้วท่านปอสูเองในฐานะผู้นำองค์กรทางด้านชมรมผู้ประกอบการ รักษาความปลอดภัยของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็พร้อมที่จะก้าว พัฒนาไปพร้อมกันขอขอบคุณท่านปอสูท่านวีระมัตมุมาศ